เนาะ แม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ขอต้อนรับแม่ชี บวชใหม่อีกสองท่านเนาะสองคน เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ แล้วก็ หลังจากฉันเสร็จเนาะ เราก็จะได้นำ นาค อีกสิบสองนาค เนาะ ในภาษา นิยมบ้านเราเรียกว่านาคบวชนาคเนาะ จะได้นำนาคเข้าไปอุปสมบท เป็นพระภิกษุนะที่วัดป่าสนามชัย อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ สิบสองนาคเนาะสิบสอง ลูก ส่วนผู้ใดเนาะ อยากร่วมนะบวชนาคเป็นเจ้าภาพ อ่า อ่า จะบวชนาคทำบุญกุศลนะ อ่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สร้างคนให้เป็นพระเนาะ อ่า ก็ยินดีเนาะรับ วันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ มี ผู้ผู้กำกับ บำเหน็จนรงค์ผู้กำกับพิบูลมังสาหาร คุณนายเก๋พนสินกรุ๊ปนะกับพร้อมกับ อะไรนะ สามีเนาะสามี <laughs> ว่าพูดยากเหลือเกินคำนี้ <laughs> เออ แล้วก็ ทนายนันทชัยเนาะชัยเดชเนาะทนายกระดูกเหล็กทนายคนดังนะ ได้มาร่วม พร้อมครอบครัวมาบวช ร่วมบวช ลูกชายเนาะ หัวแก้วหัวแหวนหัวนาฬิกาเนาะ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ซึ่ง ทนายนันทชัยก็ มีเรื่องมากมาย แต่วันนี้ งดมีเรื่องสักวันมา <laughs> มาทำบุญนะเออ เดี๋ยวทำบุญเสร็จค่อยเจอกันว่างั้น อ่ะไปเจอกัน ทำหลวงตา ทนายอนันตชัยบอกว่าโอ้ยทำไมหลวงตาผม ไม่ได้ช่วยงานหลวงตาเลย อ่ะมันอยากให้กูมีเรื่อง มึงดูสิ <laughs> เมินซะเถอะ เพราะว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อ่าไม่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 ต้องใช้ทนายอะไรเลยเนาะอ่าทนายมาที่นี่ไม่ได้ทำหน้าที่ทนายหรอกมาทำบุญนะเป็นอุบาสกอุบาสิกา เพราะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อ่ามีแต่น้ำใจนะ อ่ามีแต่น้ำใจนะ อ่าเราไม่มีสิ่งอื่นใดเลยนะ ที่นี่มีแต่หัวใจที่ใฝ่ธรรม ฮะ พวกเราอ่าเป็นนักบวช เพื่อสละ เรือนออกมาเนาะ เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อพ้นออกจาก อ่า โลภโกรธหลงเนาะ อ่า คนก็ถามว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปกครองกันยังไงเนาะ ที่จริงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้ปกครองกันยังไงเลยต่างคนต่างดูแลตัวเองอ่า ต่างคนต่างเฝ้าดูหัวใจตัวเอง เมื่อเราดูแลตัวเองรักษาตัวเองก็เหมือนกับรักษาคนอื่นเนาะ อ่า เพราะว่าเรามาปฏิบัติธรรมไม่ได้มาหาเรื่องเนาะ อ่า มาหาเรื่องก็ไปหาทนายอนันตชัยนั่นแหละเนาะ อ่า อืมใครอยากมีเรื่องก็มีได้ แต่สำหรับหลวงตาไม่มีเรื่องเนาะ นะ ถ้าจะมีก็มีแต่เรื่องสูบบุหรี่แล้วคนด่ากูมาก นะ พระอะไรสูบบุหรี่มันโง่ขนาดนั้นนะนะก็พระติดบุหรี่ก็สูบบุหรี่ที่กูบอก ฮะ จริงไหมถ้าไม่ติดจะสูบทำไมฮะเนาะอ่า อ่า มีคนถามว่าทำไมหลวงตาต้องสูบบุหรี่กูลองต้มกินแล้วมันไม่ work อ่ะกูก็เลยสูบนะอ่า ช่วงนี้ไม่เห็นกูสูบบุหรี่ออกสื่อมันว่าทำไมหลวงตาไม่สูบบุหรี่เลยมันบอกว่าดูสิกูสูบมันก็ว่าไม่สูบมันก็ว่า <laughs> เพราะฉะนั้น คนเราเนาะ หลวงตาเคยพูดนิทานเรื่องหนึ่ง มีผัวเมียสองคน มีลาตัวหนึ่ง ผัวเมียสองสองคนแล้วก็จูงลาเนาะ ชาวบ้านเขาก็ว่าโอ้ยมีลาแล้วไม่ขี่ทำไมโง่อย่างเงี้ยเห็นไหม ทีนี้สามีก็เลยให้ภรรยาขึ้น ตัวเองจูงอะเนาะ โอ้ยอันนี้กลัวเมียว่า ฮะ โง่กลัวเมีย ไอ้ผัวก็เลยว่างั้นคุณลงมาผม สามีก็เลยขึ้นให้เมียมาจูง ฮะ ชาวบ้านมันก็พูดอีกโอ้ยไอ้นี่เอาเปรียบเมียอ่าเห็นไหม อ่า เอาเปรียบเมียอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้ผัวกับเมียสองคนก็เลยพากันขึ้นลาทั้งสองคนเลย ชาวบ้านก็ยังบอกว่ามันทรมานสัตว์ <laughs> เห็นไหม ไม่มีคำไหนที่มนุษย์ไม่ติฉินนินทานะ เพราะฉะนั้นโลกธรรมแปดย่อมมีเราก็ว่ามันเป็นธรรมดานะ แม้แต่พระพุทธเจ้าของพวกเราเนาะพระองค์ก็โดนนะโดนด่าโดนว่า แม้แต่นางจินจายะก็ต้องหาว่าท้องกับพระองค์เห็นไหม อ่า มีคนจ้างคนมาด่าอ่าจ้างนายธนูมายิงนะเห็นไหม นับภาษาอะไรหลวงตาสิ้นคิดเนาะ เป็นใครไม่รู้จะไม่เขาด่าแล้วมันก็เป็นเรื่องยากแล้วล่ะ อ่ามันถูกต้องแล้วที่เขาด่าเนาะ ให้เขาด่ามั่งสรรเสริญมั่งเนาะ อ่าแต่อย่าอยู่ห่างๆอย่ามาด่าต่อหน้ากูนะ <laughs> นี่เป็นเรื่องเลย <laughs> อ่า มี ฮะ มีมีมีถามมาถามมา
เพราะว่าถ้าอุทิศไม่ได้ทำไมสอนกันมาแต่โบราณโบราณแล้วทำบุญงานศพก็ไม่ถึงเดือนสี่ สอนแนวไหนเขาถามว่าอย่างนี้ตาลปัตร
อ๋อ คำว่าอุทิศได้หรือไม่ได้มันไม่มีเหตุผล สมมุติว่าพระพุทธเจ้าพูดว่า อ่าอาฐานะสี่ฐานะหนึ่ง คำว่าอาฐานะสี่ฐานะหนึ่งหมายถึงทำบุญอุทิศ อ่า หนึ่งถ้าไปเกิดเป็นคนแล้วมันทำบุญตอนนี้มันเกิดแล้วมันจะไปทำให้ใครอ่ะ ฮะ จริงไหม อ่าไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตกนรกอยู่มันจะไปทำบุญให้ใครได้มันมันเกิดแล้วอ่ะ อุทิศไปก็มีแต่ผ้าแหละเอา จริงไหม นี่เขาเรียกอาฐานะสี่ทำบุญอุทิศส่งให้คนตายไม่ได้ในฐานะสี่ฐานะสี่คือมันเกิดแล้วไปจุติแล้ว แล้วบุญที่ส่งอุทิศให้มันจะถึงได้ยังไงเพราะว่าเขาเกิดแล้ว ฮะเข้าใจไหม และมีฐานะเดียวที่ได้รับผลของการอุทิศให้ก็คือเปรตเห็นไหมท่านถึงเรียกว่าอาฐานะสี่ฐานะหนึ่งอาฐานะหมายถึงทำบุญอุทิศแล้วไม่ได้ไม่ได้รับมีฐานะเดียวที่ได้รับก็คือเปรตหลวงตาก็พูดตามพระพุทธเจ้า แล้วจะไปสอนได้ ฮะจริงไหมล่ะ นี่ก็ ขนาดเอาพระไตรปิฎกมาพูดเลยนะเนี่ย จริงไหมล่ะ มันไม่ใช่ความเห็นของหลวงตานะ
เราเรื่องอุทิศไปเรื่อง ทำบุญงานศพครับ
ทำงานทำบุญงานศพเนาะทำบุญงานศพ มันเป็นประเพณีไม่ใช่ไม่ใช่ศาสนา เราต้องแยกแยะหลวงตาพูดตลอดเลยศาสนากับประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันคนละเรื่อง ประเพณีเราอะไรล่ะ ฮะทางอุบลเนี่ยถ้าเข้าพรรษาก็ อะไรนะสังฆทานเห็นไหม ทำบุญสังฆทานแต่ทางอีสานทางอ่าร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ไม่มีบุญสังฆทานเห็นไหมเรียกว่าประเพณีถ้าถ้ามันเป็น เป็นเป็นศาสนามันก็เหมือนกันสิจริงไหม เป็นประเพณีท้องถิ่นเขาเรียกอะนะ อ่า อ่าอย่างบุญพระเวทเนี่ยพระเวสสันดรเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะทางอุบลก็แบบนึง ฮะทางร้อยเอ็ดก็แบบหนึ่งนะ กาฬสินธุ์ก็แบบหนึ่ง ถ้าถ้าร้อยเอ็ดก็บุญพระเวทอ่าก็ต้องไปกินขนมจีนเป็นตันๆน่ะกินฟรีเนี่ยอ่าทานเห็นไหม อ่า ถ้าทางอุบลนี่ก็โอ้หลายเรื่องเห็นไหม เห็นไหมที่เอานางมัทรีกับพระเวทไปไว้ในป่าซะก่อนตอนตอนบ่ายๆเขาไปเอามาเขาทำขนาดนั้นก็เชื่อขนาดนั้นนะ ก็เอาไอ้หนุ่มชาวบ้านลูกชาวบ้านหล่อๆหน่อยเห็นไหม ไปเป็นพระเวสสันดรก็ไปไว้ในป่ากับนางมัทรีเห็นไหมกับเมีย อ่า บังเอิญพระเวท มันพกเหล้าไปด้วย ฮะ อ่าไปอยู่คืนหนึ่งอ่ะบ่ายๆเขาจะไปแห่ออกมาพอมันเมาเหล้ามันก็ข่มขืนมัทรีซะ ก็มีเรื่องมีราวกันเห็นไหมล่ะ ไปจริงจังกันได้ ฮะ จริงไหม บุญเนี่ยเราต้องดูเจตนาของปราชญ์บทบัณฑิต อ่ะปีหนึ่งปีหนึ่งเขาอยากให้ลูกหลานได้ทำบุญไม่ให้ลืมไม่ให้ลืมการทาน เขาก็เลยทำบุญสร้างนิทานวัตถุขึ้นมาว่าต้องทำบุญเดือนนั้นเดือนนี้นะอย่างเงี้ย นะ จำไว้เป็นอุบายที่จะ ให้ลูกหลานได้ทำบุญระลึกถึงความกตัญญูของพ่อของแม่ นะ อย่างงานศพอย่างเงี้ย นะถ้าไปสวดมาติกานะ มาติกาแปลว่าหัวข้อมันเกี่ยวอะไรกับงานศพล่ะ ฮะจริงไหม อยากไปสวดมาติกาเนี่ยเอา อกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัญพยกตาธรรมาเนี่ยกุศลธรรมาหมายถึงทำแต่กุศล ฮะ ให้ละกุศลทำแต่ความดีต่อไปก็ละทั้งกุศลและอกุศล เข้าวิวิจาราธรรมาวิตกวิจารเข้าไปฌานหนึ่งปิติสักตาธรรมาฌานสองสุขาสตาธรรมาฌานสามอุเบกขาธรรมาฌานสี่มันเกี่ยวอะไรกับคนตายล่ะ ฮะ ท่านสอนฌานนะการเข้าฌานการเข้าสมาธิเนาะนะ ฮะ ฮะ อนิจจาวัฏสังขาราอย่างชักอนิจจาเนี่ย อนิจจา วัฏสังขาราอนิจจา อนิจจังมันไม่เที่ยงเห็นไหม วัฏสังขารามันมันไม่มีที่สิ้นสุด ฮะ วัฏสงสารวัฏสังขารานะ ขาราก็หมายถึงสังขารความคิดเนี่ยมันไม่เที่ยงเห็นไหมมันไม่มีที่สิ้นสุดสังขารคือความปรุงแต่งนะ ไม่ใช่ร่างกายนะ สังขาราเนี่ยสังขารเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับงานศพล่ะ ฮะ อนิจจาวัฏสังขาราหมายถึงสังขารความคิดปรุงแต่งเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดไม่เที่ยงเดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เกลียดมั่งชังมั่งดีมั่งไม่ดีมั่งส่วนมากจะเรื่องไม่ดีนี่เขาเรียกว่าอนิจจาวัฏสังขารา มันเกี่ยวอะไรกับงานศพล่ะ อ่ะมันเป็นบาลีมันเป็นภาษาอินเดีย ฮะ ฮะเพราะฉะนั้นการตายแล้วเอาพระไปสวดเนี่ยมันเป็นประเพณีนิยมมันไม่ใช่ศาสนา สมัยพุทธกาลเนี่ย เขานิมนต์ไปก่อนตายเห็นไหม ก่อนใกล้จะตายเนี่ยนิมนต์พระเห็นไหมอนาถบิณฑกเศรษฐีกำลังจะตายเนี่ยนิมนต์พระสารีบุตรกับพระอานนท์ไปเห็นไหมเพื่อจะให้สติเพื่อจะให้สัญญา เพื่อคนนั้นจะมีสติไปสู่ คติอันเลิศเห็นไหม เห็นไหมไม่ใช่ตายแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะตายแล้วจริงไหม คนตายมันก็จบแล้วหมดสภาพแล้วจริงไหม ไอ้คนตายไม่ได้วุ่นวายนะไอ้คนที่ไม่ตายมันวุ่นวายอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ จริงไหม อ่า
หลวงตาถ้าไปสวดผู้ตายจะไม่ไปสู่สุคติ
โอ้ยมันจะไปไหนล่ะตายแล้ว ฮะ ฮะ มันไปไหนมันสร้างอะไรไว้ล่ะจริงไหม กัมมันกัมมูนาวติโลโก มันจะไปยากอะไรชั่วขนาดไหนทำเหมือนควายตายมันก็เป็นควายอะนะ จริงไหมจะไปดูยากอะไร อะ ที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นแต่ยังไม่ตายนะไม่ใช่ตายแล้วไปเป็นนะมึงสร้างเหตุไว้ยังไงอะ ฮะ ฮะจริงไหม เหตุปัจจโยเหตุยังไงอะฮะ จริงไหม อ่ะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยตายแล้วค่อยไปเป็นมันเป็นเพราะนั้นเป็นพระอรหันต์ก็เป็นตอนยังไม่ตายนะไม่ใช่ตายแล้วไปเป็นนะจะบอกให้เป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีเป็นเทวดามันก็เป็นตอนยังไม่ตายนี่แหละ จริงไหมถ้าใจมันดีอย่างอีเก๋อย่างเงี้ย มันก็เป็นเทวดาเนี่ยจิตมันจริงไหม แต่เมื่อไหร่ถ้ามันโมโหขึ้นมามันก็ไปส่องกระจกลงก็เป็นนางยักษ์จริงไหมล่ะ ฮะ อ่ะมันเป็นได้ทุกขณะแหละเห็นไหม อ่า จะรอจากไหนถ้ามันเวลามันโมโหมามันก็เป็นเปรตเป็นผีกันทั้งนั้นเนี่ย ท่านให้ดูตรงนี้ปัจจุบันธรรมเห็นไหม อ่า อ่า จำไว้ที่ท่านให้ทำบุญอุทิศให้พ่อให้แม่เนี่ยให้แสดงความกตัญญู อ่าผู้เลี้ยงเรามาให้รู้จักคุณนะ เห็นไหม ท่านถึงทำไปเถอะนะอ่าถึงได้รับไม่ได้รับพ้นทำมันก็ได้รับไง เข้าใจไหม อ่า ทำบุญทำเหตุที่ดีทำไมมันจะไม่ดีล่ะ จริงไหมล่ะ อ่า
ครับคุณวิทยาว่ามรรคไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญามรรคคือมรรคมีองค์แปดครับ
ใช่ ใช่มรรคมรรคที่ที่จริงอ่ะมรรคมีองค์แปดนะเขาของคุณวิทยาไงแต่มรรคของหลวงตาคือศีลสมาธิปัญญาคือมรรคอันเดียวนี่เลย นะ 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 จำไว้มรรคของโยมก็มรรคมีองค์แปดนั่นแหละแต่มรรคของอ่า ของหลวงตาคือศีลสมาธิปัญญานะเห็นไหมศีล ศีลก็ต่างกันนะ ศีลของโยมก็มาศีลห้าศีลแปดใช่ไหม อ่าศีลของเณรก็ศีลสิบเห็นไหม ศีลของพระก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลของภิกษุณีทำไมสามร้อยสิบเอ็ดทำไมไม่เท่ากันล่ะ ฮะ แหมมึงจะให้มันเท่ากันได้ยังไงวะมึงจะมีบางคนก็มีศีลสองก็มีอ่ะ ฮะ มันประหลาดมากเลยนะบางคนก็ถือสองข้อมันบอกกูถือแค่ศีลสองเนี่ย ฮะ มึงจะให้มันเหมือนแปดก็แปดสิบแปดก็สาธุด้วยมึงจะถือสักร้อยข้อก็ตามมึงล่ะจริงไหมล่ะ ฮะ บางคนก็ถือกูถือเอาข้อเดียวนี่แหละก็เป็นศีลหนึ่งข้อ จริงไหม เออแต่ศีลสำหรับไอ้แม้ศีลมันก็มีนะ มันมีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานะ ฮะ จำไว้นะ ศีลเนี่ยมันไม่ใช่ศีลเฉพาะปาณาติปาตาเวรมมันมีอธิศีลด้วย อธิจิตอธิปัญญา ฮะ เพราะฉะนั้นอาจะมา อ่าต้องตรงเป๊ะอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกมันเป็นสัตตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐินะ จำไว้ นะ มึงจะถือเอากี่ข้อล่ะ ฮะ ศีลสองยังมีเลย นอกนั้นกูไม่ถือแล้วว่างั้น กูถือเอาแต่ปานากับอธินาเนี่ยสองข้อแค่นี้ สามข้อกูไม่เอา <laughs> จริงไหมล่ะ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนอ่าเหมือนว่าธุดงควัตรสิบสามเนี่ยเห็นไหม ธุดงควัตรสิบสามข้อเนี่ย พระถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดเพิ่มด้วยธุดงควัตรอีกสิบสามข้อถึงเรียกว่าพระธุดงค์ไม่ใช่พระไปเดินนะพระทุไปเดินนะไม่ใช่พระธุดงค์นะ พระธุดงค์หมายถึงพระที่ถือธุดงควัตรเพิ่มขึ้นมาอีก จะบอกให้ เหมือนเขาบอกไปนั่งสมาธิเนี่ยกูบอกมันไม่ใช่นั่งสมาธิมันนั่งขัดสมาธิ มันยังไม่เป็นสมาธิหรอกมึงอย่ามาพูด นั่งเพื่อจะทำสมาธิไม่ใช่อ่ะ ฮะ ฮะ มันจะเป็นอะไรได้ ฮะอ๋อ ฮะ โอ้ทำไมเข็นมาด่วนเหลือเกินน่ะ ฮะโอ้โหเหยียบร้อยยี่สิบเลยนะน่ะนะ นะ นะ อืม อ้าว <coughs> ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีรีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังมุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง อ๋อคือไปตะขังเลยวะ